สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นสปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 995 โดยชื่อตอนในตอนนี้น่าจะมีประมาณว่าคำสาบานของคุณโออิจิ ซึ่งหน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นรูปของลูฟี่ที่กำลังนั่งเรียนอยู่นะฮะ โดยที่มีคุณครูที่สอนอยู่เป็นนกฮูกพร้อมกับกระรอก2ตัวที่เป็นซอมบี้ที่อยู่ที่ทิลบาร์ก และเริ่มเนื้อหาการต่อสู้ในมังงะในตอนที่ 995 มันก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างบิ๊กมัมและก็มาโก้ ซึ่งมาโก้ในตอนนั้นก็พยายามห้ามบิ๊กมัมเพื่อไม่ให้บิ๊กมัมเนี่ยเข้าร่วมการต่อสู้ในศึกที่โอนิกาชิมะนี้ และแถมมาโก้ก็ยังบอกด้วยนะว่าเขาเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยนะว่าเขาจะมีบทบาทอะไรในศึกการต่อสู้นี้กันแน่ แต่ว่าที่เขารู้แน่ๆเลยคือบิ๊กมัมเธอนั้นเป็นตัวอันตรายต่อพวกลูฟี่และคนอื่นๆแน่ๆ ซึ่งการปะทะกันของมาโก้และก็บิ๊กมัมพลังไฟของมาโก้และก็โพมิทิอุสนั้นก็ได้ปะทะกันนะฮะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพลังไฟของมาโก้นั้นจะมีพลังมากกว่า พอด้วยความที่ว่าไฟจากนกฟีนิกซ์ของมาโก้นั้นเป็นไฟชนิดพิเศษ มันก็เลยทำให้บิ๊กมัมนั้นใช้มือเปล่าในการบีบคอมาโก้แทนนะฮะ และหลังจากที่บิ๊กมัมนั้นบีบคอมาโก้เอาไว้บิ๊กมัมนั้นก็ได้สั่งนะว่า ให้เปโลเปโลนั้นยิงธนูลูกกวาดใส่มาโก้ซะ ซึ่งในระหว่างที่เปโลเปโลนั้นกำลังจะยิงมาโก้ แครอทและก็แวนด้าในร่างซูลองนั้นก็ได้โผล่มาโจมตีเปโลเปโล โดยการใช้กรงเล็บของพวกเธอทั้งคู่นั้นข่วนไปที่หน้าของเปโลเปโล และจากการปรากฏตัวของเธอในครั้งนั้นก็ทำให้บิ๊กมัมและก็มาโก้เนี่ยตกใจกับเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างมาก และในตอนนั้นเองบิ๊กมัมก็รู้สึกรำคาญฮะที่เธอนั้นกำลังเสียเวลาอันมีค่าไปกับการต่อสู้เล็กน้อย และจู่ๆบิ๊กมัมนั้นก็ได้พุ่งหนีไปแล้วก็บอกนะว่าเดี๋ยวฉันจะมาจัดการกันทีหลังเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่มีเหล่า homie จัดการแกในตอนนี้ และหลังจากนั้นบิ๊กมัมนั้นก็ได้พุ่งไปที่ปราสาท แครอทแล้วก็แวนด้าก็เลยบอกมาโก้นะว่าให้มาโก้นั้นตามบิ๊กมัมไปซะ ส่วนเปโลเปโลทางนี้เดี๋ยวพวกเธอทั้งสองคนนั้นจะจัดการเอง และหลังจากนั้นมาโก้นั้นก็ได้ยินเสียงนะว่าอสูรน้ำแข็งที่ดังมาจากทางปราสาท และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่บริเวณเวทีหลัก ซึ่งในตอนนั้นบุ๊กนั้นก็ได้จับตัวอสูรน้ำแข็งนะฮะ มันก็เลยทำให้แขนของเขานั้นกลายเป็นน้ำแข็งไปด้วย แต่ว่าด้วยความที่ร่างกายของบุ๊กนั้นเต็มไปด้วยกระดูก ซึ่งมันก็ไม่มีเนื้อหนังให้ถูกทำลายก็เลยทำให้บุ๊กเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายจากอสูรน้ำแข็ง แต่ว่าชอปเปอร์ในตอนนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่าชอปเปอร์ในตอนนั้นก็จับอสูรน้ำแข็งเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้แขนข้างหนึ่งของชอปเปอร์ในตอนนั้นก็ได้กลายเป็นน้ำแข็งไป ซึ่งควีนที่อยู่บนเวทีเนี่ยก็ได้นั่งดูใบประกาศจับของกลุ่มหมวกฟางนะฮะ จนถึงใบประกาศจับของซันจิควีนเนี่ยก็ได้พูดนะว่า ไม่คิดเลยว่าลูกชายของจัดวินสโมกเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มหมวกฟางด้วย ส่วนทางด้านอาภูในตอนนั้นที่กำลังวิ่งหนีเขานั้นก็ได้ใช้ระเบิดเสียงในการโจมตีคนที่ไล่ตามเข้ามา และหลังจากนั้นโซโลแล้วก็เอกเดนนั้นก็ได้โจมตีอาภูพร้อมกันนะฮะ แต่ว่าอาภูนั้นก็ป้องกันเอาไว้ได้ด้วยทอนฟาของเขาซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักทอนฟาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูนะฮะ และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพไปที่เพจวันแล้วก็อุนติ ที่พวกเขาทั้งคู่นั้นกำลังต่อสู้กับอุซปและก็นามิ ซึ่งนามิในตอนนั้นก็นอนลงกับพื้น และร่างกายของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยบาดแผลและก็เลือด ส่วนอุซปในตอนนั้นก็ได้ใช้ต้นไม้ปีศาจและสามารถจับอุนติเอาไว้ได้ แต่ว่าอุซปนั้นก็ดีใจได้ไม่นานเพราะว่าจู่ๆเพจวันเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยอุนติเอาไว้ อุซปเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยใช้ป๊อปกรีนที่เป็นไม้ไผ่นะฮะแทงเข้าไปที่หน้าของเพจวัน แต่ก็ดูเหมือนว่าการโจมตีในครั้งนั้นจะทำอะไรอุนติแล้วก็เพจวันไม่ได้ และหลังจากนั้นอุนตินั้นก็ได้พุ่งเข้ามา และเธอนั้นก็ได้ใช้หัวโขกอุซปจนทำให้กะโหลกศีรษะของอุซปนั้นร้าวนะฮะ และหลังจากนั้นอุนตินั้นก็จับนามิขึ้นมา ซึ่งนามินั้นก็ได้ร้องโวยวายด้วยความกลัวนะฮะ อุนติก็เลยบอกนะว่าเธอนะโมโหลูฟี่เป็นอย่างมากเพราะว่าลูฟี่ได้ประกาศนะว่า เขาจะเอาชนะไคโดและกลายเป็นราชาโจรสลัด และฉันจะไว้ชีวิตแกก็ได้ถ้าเกิดว่าแกนะ พูดว่ากัปตันของพวกแกไม่มีวันจะกลายเป็นราชาโจรสลัดได้ ซึ่งนามิที่ร้องไห้ด้วยความกลัวอยู่ก็ได้ตะโกนบอกนะว่า ลูฟี่คือชายที่จะกลายเป็นราชาโจรสลัด และหลังจากนั้นทามาและก็โคมาอินุนั้นก็ได้โผล่ออกมา ซึ่งโคมาอินุนั้นก็ได้กัดหัวอุนติเอาไว้นะฮะ และเนื้อหาสปอยในตอนที่ 995 นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเค แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ